สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์จะขู่สู่คนเด้อพบพ่อกับกับบรรยากาศตอนแรงๆพี่น้องก็ไปลงคลิปหลายมื้อจ้าสิถ่ายคลิปยังเนาะ <laughs> อากาศมันกระแดดฮ้อน ตั้งแต่หนาวสองสามมื้อมาเนี่ยกะ มันนี่ฮ้อนสุดๆพี่น้องเอ้ย มันนี่ก็เข้าครัวเจียวไข่หุงไข่เจียวไข่หุงข้าวเจียวไข่ แล้วก็เห็ดชม ชมไอ้บ่แม่นเห็ดชมนะปิ้งส้มปลาให้น้องพลอยใส่กินเนาะ ก่อนอื่นก่อนจะไปเห็ดกะ ขอขอบบุญขอบคุณพอลุงหงคำหลายๆเด้อผลได้ส่งเงินมาให้เนาะพี่น้องไว้เห็ดบุญ ช่วงปีใหม่ลาวไปเลยเนาะพี่น้อง เราเอาไปเห็ดบุญเห็ดชินเนาะเพิ่นกะไว้ชื่อนั่นชื่อนี่ให้
ล่างมันเป็นยัง
ลูกหลานก็ได้เนาะเพิ่นว่าเนาะ ค่ะขอบบุญขอบคุณพอลุงหงคำหลายๆ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้ก็อย่าให้มีเนาะพี่น้องสาวแพนก็มาแล้ว
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นฝากมาให้จำนวนสามร้อยห้าสิบยูเอเนาะเพิ่นจะให้แบ่งให้ชาวแพนพร้อมเป็นจำนวนเงินสี่พันบาทเขาก็ไปหักมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ได้ อุ้ยทิมแล้วลูกตอนนั้นลูกทิมแล้ว เจ็ดล้านสี่แสนเนาะตอนนี้มาหอดเทือนหอดชาติแล้วก่อนเผ็ดของอยู่ของกินเนาะ มอบเงินให้ชาวแพนก่อน <laughs> เพิ่นว่าแบ่งให้น้องสาวเวลาไปเห็ดบุญเห็ดศีลเนาะ ช่วงปีใหม่ลาวแหละพี่น้องเอ้ย
ไปอีกก็ไป
เอ้ยลูกลูกมอบให้ชาวแพน เป็นจำนวนเงินสี่พันบาท
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้
พอลุง
อขอให้เจ้าอันอยู่ดีมีแฮงเนาะ
คงคำ เทะเทะ
ขอบใจ ขอบบุญขอบคุณพ่อลุงหงคำเนาะ ที่ส่งเงินมาให้ก็ดีใจแฮงเนาะ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อขอให้ มีหน้าที่การงานเจริญเจริญให้มาเท่าใดก็ขอให้ได้กลับไปอันเป็นอัน พันเท่าหมื่นเท่าเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงหลายๆกับบ่มีหยังเว้าหลายเนาะมีแต่คำว่าขอบคุณขอบคุณเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อลุงเอ้ยดีใจแฮงเนาะเดี๋ยวข้อยก็สิไปหา
เทะเทะเทะ อ่ะขอบคุณขอบคุณ
ทำบุญทำศีลเนี่ยก็ใช้ในแนวที่มันจำเป็นหั้นแหละเนาะ มีหยังหอยใส่ฮะ
มากวนเพิ่น ญาติขนมเพิ่น
ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเนาะมีแต่ความสุขความเจริญเด้ออายุมั่นขวัญยืนเนาะหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อพ่อลุงเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะขอบใจหลายๆเนาะ
ขอบคุณขอบคุณอะไรเด้ออีหล่ะขอบคุณขอบคุณไหมลูก
ขอบใจนะแม่ขอบบุญ
ขอบคุณ เออจะนอนอย่างไปจะนอนอย่างไป
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นนะแม่
ขอบคุณไหมลูกวะขอบคุณไหมแม่ชื่อเสืองามเห็นไหมเสืองามกับงานมาอารมณ์ดีเราตื่นแต่นอนพี่น้องเอ้ยตื่นแต่นอนแล้วก็มากวนเนาะโอเคเนาะคลิปนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณพ่อลุงพ่อลายๆแล้วก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจแล้วพี่น้องไปไปต่อด้วยการเห็ดอาหารกันเลยเนาะพี่น้อง ไปกันเลยแบบนี้
ดาวยืมเด้
เราลืมยัง
เราดื่มอาหารปลา
ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาถึงเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวชิมานะก่อน เมื่อกี้นี่เห็นเมนู ป่นกระปอมไปแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ มาจีห่อส้มบัดนี้ ห่อส้มปลาขอนะ เอาแต่เนื้อมันเห็ดนะพี่น้อง ผักละเอียดละเอียดตำ ใส่กระเทียมใส่เกลือใส่แป้งนัว ใส่ข้าวเหนียวเป็นส้มปลา มันนี่บ่มีไข่แดงมันนี่เนาะสามห่อวางเว้นนี่ปิ้งไปแล้วไม่ยังลูกมาไว้เอามาเอามาหางปลอมมาไว้ เอาหางปลอมมาไว้ พอดีจะสิมาเจียวไข่อยู่นี่เนาะ
ให้เด็กเปลี่ยนกับป้อมแม่
อ๋อมันบ่มีแล้วลูก เอามาเอาหางมันมาไว้เอาหางมันมากินไว้ นี่กินปิ้งสมปลานี่ ปิ้งสมปลาแซ่บๆมันนี่ก็อากาศค่อนข้างแบบร้อนเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งดูมาเบิ่งดู อากาศร้อนแห้งหลาย
อันก็
นี่บ่สบายดีปะลุงก่อนสบายดีปะลุงไว้ สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไว้ลูกไว้
อืมอืม
มันเบิดแล้ว
อืม
พลอยไซนี่เป็นเด็กน้อยแบบกินได้ทุกอย่างเนาะแบบว่า แบบกระปิดกระปอมนะพี่น้องกินได้เนาะ
จังจังรถ
ปิ้งเขียดไปยังก็กินได้นะแต่มิวกี้บ่กินได้ของแปลกๆลูกอ่อนลูกยังกินได้
จังจัง จังรถดัง จังรถ
เคียงรถจักร
จังรถจักรเจ้า
แม่ลูกเคียงรถจักรข้าเจ้า สบายดีป้าลุงไว้บอกป้าลุงรู้เห็ดกินยังมั้งนี่
ไปดู
สบายดีก่อนสบายดีแม่ชอนได้ค่ะสบายดีจ้า
แม่
ไว้ หนุ่มมืองามๆหนุ่มมืองามๆคือดอกบัว หนุ่มมืองามๆคือดอกบัวไว้ สบายดีจ้าอย่ายังขาอย่ายังขา พ่อใหญ่เอาผ้าตัดปุ๊ดโอ้ยบ่มีขาย่างแล้ว มีขาย่างแล้วบัดนี้
ไปฉันนะ
โอ้ยตกใจเบิด
โอ้ไปกินยังได้เฮาคุม
ปิ้งห่อส้ม ทอดไข่
โอ้
เจียวกระป๋อม
โห
เจียวกระป๋อมเด้
เขากินเพียบเลย เขากินเปียบเลยอาโกจะไปใช้ชุดงามอ้างไปเท่าแออาโก ไม่เก็บ
ห่อนก้นซะอีก
อืม อืม ไม่เป็นเฟนชื่อพอดี ไม่เป็นชาติน้องเป็นมึงก็ได้ชื่อพอดีแล้วนะ นุ่งมันขาดเด้อ แม่ให้น้องบอกกูยังไม่ได้กินข้าวแรงบ่มีข้าวกิน เมื่อปั้นน้ำนิดหน่อยเสร็จแล้วเท่าเนาะ ทำนอนบ้าน
ฮ้อนเนาะมันนี่ ฮ้อนว่ามันนี่ไปตาเขตที่ออกเลย
เฮ้ยยังชิมฮอนของมือเลยอืมสุดงามบันนี้แม่ชื่อสิเนาะ
บ่ มันจะเก่าหนาวเลย เมื่อคืนกับมื่อนี้ได้ฮ้อน
พ่อจะยังมันมา
เขาก็ไปนะพลอยก็ไปวันเนาะ
ออกจะนี่ไปนำบ่
บ่
ไปใช่ใช่พี่ขโมย
สักสามซื้อนมมิลกี้
แล้วมันกล้วยมาให้ทางแอนกินไปหน่วยเดียวไว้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  ชุกอีกที่เพ่น
รอเวลามัน ซุกแต่มะกล้วยอันนี้แหละซุกแต่มะกล้วยน้ำว่านนี่แหละมะกล้วยทำบะซุกเทียมลืมอยู่
ชุกแล้วว่าชามเครือฮะ มาแล้วมันกล้วยอันนี้นี่
สุกแล้ว
โอ้เช้าป้ามันกล้วยน้ำลานมากินดีกว่ามือ มันลูกมากินแล้วก็เออค่ะอื่นก็ เออชุกอะไรเรื่องขับคนได้ไหม
จักอะไรอยู่นะกระโสบเรื่องขับรถเรื่องเห็นแต่อีหอนซื้อมา
อีกหน่อย
บ่เฮ็ดใช้เข้ามาได้ชาวแพนที่ให้มาแม่มาแม่บ่ฮุบบ่ฮุบบ่ฮุบล้างมือไว้ไว้นี้นี้อยู่ในชาวแพนมาค่ะ ตอนนี้ก็แล้วไปแล้วสองอย่าง โอ้ มาทำแกะขวดใหญ่เบิดเนาะ
เอาหูดาดู
ทอดขั้นทอดไก่ให้ทอดขาไก่ให้เล็กน้อยไม่เปลืองเลยมันเบิดไว
ใช่ค่ะนะ
ขวดบักใหญ่ก็เบิดพอมาใส่น้ำมันลายในการทอดเนาะ
เขาอาบน้ำอยู่เขาอาบน้ำอยู่
เตรียมเข่าไว้ พักเข่าให้เพิ่นมาอื่น ให้อาบน้ำอยู่
มาเตเอาไทยบ่อแล้ว
อืม
มาเต อะไร
อย่าลิ้นเข้าเด้อมันเหียยังยายสะแพนมาสะแพนให้ได้ เข้ามาสะแพนค่ะ
ตรงตรง ได้เห็ด เขามาให้กิน
โอ้ก็แม่น
ได้เห็ดเขามาให้กิน
อยู่หัวลำโพงปานนี่เหตุงานนี่ก็
ได้
เงินเดือนลายเติบเลยค่ะ
เขามาให้
ห้าปีแล้วกลับมา ตอนนั้นหมื่นสองเนาะหมื่นสองกินอยู่น้ำเพิ่น ทำกินอยู่น้ำเพิ่นและห้องกะเจียเดือนละพันเองเนาะปกติ แต่ละห้องเพิ่นเก็บเดือน สามพันสามพันห้าทำอยู่ฟรีเนาะพี่น้อง
ไก่
เดือนหนึ่ง
กุ๊กไก่
ผัวกับเมียกะ
กุ๊กไก่
เรืออยู่
ไก่ที่กินเรา ปะ
หมื่นห้าหมื่นหก
ไก่ที่
ก็พอได้เก็บได้ อยู่สิบปี สิบสองปีคิดเบิ่งนะ
เขาอาบน้ำดู เขาอาบ
ใครอาบน้ำอยู่
เขาอาบน้ำดู
ไข่เจียวสูตรพิเศษมาแล้วพลอย
อาปีน
มันมีผักอัน จะอมผักคะใส่ บ่ได้ไปเอา ใส่ก็เล็กน้อยบุกินดอก คันใส่ผัก
เออ
คนตีได้อีกี้แฮงบุกินแล้วมิวกี้นะพลอยใส่ฮะมาหุ้ง พลอยใส่เอาเอาเอานี่ไปแช่ให้แม่นะอย่าฮุบเข่าอ่องอย่าฮุบเข่าเข่าไปแช่คุณแช่ลงหม้อคุณเด้อ ลงหม้อเด้อลูก
เช็ดเฮือนได้ ตลาดเช็ดเฮือนนะ
ลงหม้อเออโดยเก่งมากเลยขอบใจเด้อใส่ได้ย้อนแล้วเด้นี่
อืม อื
ใส่ได้ย้อนก็มาแล้วเด้นี่
ม อืม
มากินข้าวเสียซื่อๆได้มานี่เนาะ
ไปใจรูปเขา ใจ เอาไก่ ที่โต โปโปที่ต้นมา เอาไปต้ม ก็ได้อาหารให้มากิน
อืม
จะให้อาหารให้มากิน
ให้มากินอาหาร
มาคือใหญ่ไว้ไข่เจียวจะเป็นไข่เจียวแล้วมั้ย
มา ตั้งไงไว้
มาจะใหญ่ไว้โอ้ จะเห็นเละเทะเด้อสะเพนให้สะพอนมาสะพอนให้ได้
เผ็ด
ไข่เจียวกินกับซอสมักเล่น เข้ากันขนาดเลยเนี่ย
ให้มากิน
มันหนาโคตรเนาะ
หน้าขึ้นมาอีกแหละ คือกินไข่บ่
โอ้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  ไล่ลงไม่พอไล่ลงปิดประตูปิดประตูขึ้นมาได้มานี่ฮะ
ไป ไป ไปไปมา
ให้มามา อีอีกลำพูกับอีแฟมา มันจะเงินกิน เห็ดของกินมันจะเงินพอใช้ว่าเห็ดอาหารเลี้ยงมันลุกขึ้นมาสิ
ปัจจัยปัจจัยเห็ดอาหารใจ
บ่เป็นไข่ตุ๋นหรือมันเป็นไข่เจียวเลยได้เนี่ย เป็นไข่จางเกาะเนี่ย มันสีเละเดี๋ยวพี่พอใช้เอ้ย เป็นไข่ขั่วได้ไหมเนี่ย ปกติมันก็เป็นแผ่นดีนะมันนี่คือเป็นจังซี่ <laughs>
ลง แม่มึงออกต่างเลยโอ้ยแถวน้อย
เจ้าไข่ผู้เป็นบอกก็จะว่าอันนี้เนาะ ป้าเห็ดดีๆลูกเห็ดดีๆเห็ดดีๆเข้าเฮียเข้าเฮีย
แถวน้อยกูเนาะ
บ่ตุ้ยบ่ตุ้ยบ่อันบ่เข้าไปพุ่นไปพี่
No, no, no.
โน่เออโน่แล้วโน่
แถวน้อยบ่สมอยแก๊สบ่
โอ้ยน้ำมันน้อยพี่น้องก็ใส่น้ำมันน้อย
แถวน้อยบ่สมอยแก๊สบ่
เจ็ด
อย่าฮูบไปฮูบมาลูก
มันเละลูกมันเละ
เอาใส่กระมังอันเดียวนะป้าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดป้าให้ละแม่จะเฮ็ดไว้ นี่ เห็นไว้ไปล้างมือไว้ชะแพนที่ให้นะฮะ ป้าเราไปคั่นเข่าเขาลิ้นคั่นเข่าลิ้นพี่น้องเข้ามาเฮ็ดลูกชะแพนที่ให้ได้ไว้
อย่า
เข้ามาสิบ่พอกินไว้ไปคั่นมันสิมุน
ให้มากิน
อืม
ให้มากินดู
ทำมากินอยู่เลยประขั้นเข้ามันมันเหนียวบ่เลยจะแพนที่ให้ไว้
ได้ชาแพนมา
เดี๋ยวจะแพนเอาไม้ตีเด้อ
มาไว้มาไว้แพน มันดื้ออันนี้นี่
อันไพ่เพิ่นกับพอย่านดอกพย่านแต่เสาแพน เพราะว่าเสาแพนว่าแล้วเสาแพนเห็ดผลีได้จ้ะ
พ่อลูก
ไปล้างมือไปล้างมือไปล้างมือไว้ลูก
ล้างมือไปล้างสะอาดเด้อลูกเด้อ
ล้างมือ บ่แม่นบางล้างนะหั่นฮะ
บอก หาในลูกไปล้างในโอ่งลูกไป
สรุปแล้วบ่เป็นแผ่นเป็นหยังพี่น้องเอ้ย
ต้องเอา
เงินเดี๋ยวพบไปมาเพน
เอาอยู่ เอาเดียว
ย่านะลูกมันเปื้อน
ปกติตะกี้แห้งบริใส่ของน้ำมันพอเลย ขั่วคือโรดแบบใส่น้ำแบบขั่วเป็นตอนตอนแซ่บได้ไปสักก็ได้
เอาไปอย่างให้มากินคะ
มื้ออื่นก้อนสีเห็ด มาพี่น้องเมนูขั่วไข่ทอดไข่เอาก็ได้เนาะ ตอนนี้กับข้าวแรงเขาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง มีผักนอกกินสดๆเลยมันจังบ่ฝาดจังบ่คมเนาะอันนี้ก็ผักชีลาว แจ่วหมักพริกตัวป่นกระป๋อมเขาแหละไข่ ส้มเขาต้องแก้มกับหมักพริกดิบเนาะ
จะต้นมา จะต้นมาปะ จะต้นมา
จังแซ่บเนาะพี่น้องมันนี่ก็มีซัมนี่อาหารแรง เขาก็จะบริกินให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะคนขี้ดื้อนี่บริกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อลุงหงคำหลายๆขอพ่อลุงอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข่ก็อย่าให้มีเด้อพ่อลุง ให้ลูกให้หลานมาทำได้ก็ขอให้ไหลกลับไปหาพ่อลุงเด้อขอพ่อลุงสุขภาพแข็งแรงเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือกันแล้วก็หลายๆคนเนาะสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่าให้มีเนาะเดินทางกลับบ้านกับช่องก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้
ปิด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 
อ ขอให้ทุกๆคนแหละมีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะ
ปิดจับปิด
ขอบคุณขอบคุณเบิดสุขูสุขคนติดตามรับชมและให้กำลังใจ
ไปจะไป
สบายดีขอบคุณพ่อลุงขอบคุณพ่อใหญ่ขอบคุณนะไหม ขอบคุณนะไหม คุณพ่อใหญ่ละลายเด้อจ้ะอย่าลากลิ้นเด้เดี๋ยวหน่อยพ่อใหญ่เอามาตัดตัดลิ้นชุดออก โอ้ย บ่มีลิ้นได้
อืม
อ่ะขอบคุณที่ช่วย ขอบคุณป้าลุงป้าลุง ป้าลุงเอ้ย ป้าลุงเอ้ยว้าวดู โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเอาไว้สำหรับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้แน่เพื่ออยู่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเขาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีบ๊ายบายบ๊ายบายลูก
จะไปกันเท่าอ่ะ บ๊ายบาย
อ่ายิ้มหวานจุ๊บจุ๊บ
ลูกกา อ่ะ
ยิ้มหวานจุ๊บจุ๊บเช้าขี้ดื้อ ไปเลยไปนี่ไปไปไป
บิดปะไตบิดตา
อ่าคนใช้บิตาบิดเห็นยังตาเสียงตาบอดได้
ปะไทบิดตา
ดื้อนะ ตัวน้อยไม่ค่อยกินข้าว บิตาฮ่า
ตาบอกมีแล้ว
เอา ตาบ่มีบ่เห็นถุงแล้วป้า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  ลุกลุกลุก